สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูทิพย์นะคะ นางสาวสุดารัตน์เท่าเทียม ครูกศน.ตำบลกอนโดนะคะ กับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลกอนโดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูทิพย์นะคะจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลย นิทานเรื่อง กุ๊งกิ๊งไปสวนสัตว์ เราไปดูกันเลยนะคะว่า กุ๊งกิ๊งไปสวนสัตว์จะเป็นอย่างไรบ้าง เช้าวันหนึ่ง สุดแสนหรรษา กุ๊งกิ๊งร่าเริง หน้าตาแจ่มใส จะไปทัศนศึกษา สนุกเฮฮาที่สวนสัตว์ใหญ่ กุ๊งกิ๊งดีใจใหญ่เลยนะคะทุกคน ถึงสวนสัตว์ต่อแถวเกาะไหล่ แล้วพากันไปนั่งรถมาลัย เที่ยวสวนสัตว์ต้องระวังไม่ส่งเสียงดัง เดี๋ยวสัตว์ตกใจ กุ้งกิ้งของเราเป็นไงคะ นั่งรถร่าเริงแจ่มใสมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ดูนกเพนกวินแสนเพลิน จับกลุ่มกันเดิน เตาะแตะอุ้ยอ้าย พากันเล่น ลื่นไถลแสนสนุก ตัวกลมกระปุกลุก ว่ายน้ำสบายใจ เป็นไงคะนกเพนกวิน ว่ายน้ำอย่างสนุกสนานเลย นั่นไง นั่นไง สิงโตเจ้าป่า ยืดอกสง่าอยู่ใต้ต้นไม้ มีขนรอบคอ สวยงาม กูร้องคำราม เสียงดังก้องไกล โอ้ น้องๆเห็นไหมคะว่ามีสิงโตตัวใหญ่เลย ยามแสงแดดส่อง อากาศร้อน ฮิปโปลงนอนแช่ในน้ำใส กะพริบตา กระดิกหู สะบัดหาง แล้วอ้าปากกว้าง กุ้งกิ้งชอบใจ โอ้ พี่ฮิปโปตัวใหญ่ กุ้งกิ้งเห็นพี่ฮิปโปแล้วดีใจใหญ่เลย เจี๊ยกเจี๊ยก เสียงเรียกของลิง ไม่ยอมอยู่นิ่ง ซุกซนสดใส ปีนป่ายห้อยโหน วิ่งวุ่น ฝูงลิงชุลมุน กุ้งกิ้งตาลาย พี่ลิงหลายตัวเลยนะคะ ทั้งกินกล้วยทั้งปีนป่าย กุ้งกิ้งตกใจเวียนหัวหมดเลย โอ้โห สูงโย่งคอยาว อ้อ เจ้ายีราฟและเล็มยอดไม้ กุ้งกิ้งเงยหน้าเขย่งขา ยีราฟจ๋า ก้มลงมาหน่อยได้ไหม พี่ยีราฟคอยาวนะคะ ทุกคนจะเห็นสัตว์แต่ละชนิดเลยเห็นไหม แปรนแปรนตัวเบ้อเริ่ม หูกาง มีงาสองข้าง เจ้าช้างตัวใหญ่ ส่ายหัวชูงวง แกว่งหาง กุ้งกิ้งดูช้างเต้นระบำยักย้าย พี่ช้างของเรา มีงาสวยงามมากเลยนะคะ หมีใหญ่ใจดี ขนปุย นอนแผ่หลับปุ๋ย ขาพาดขอนไม้ พุงพรุย กระเพื่อมขึ้นลงหมีจ๋าเจ้าคงนอนหลับสบาย โอ้ ท่านพี่หมีนี่นอนหลับสบายเลยนะคะ นอนตีพุงเลย ถึงเวลาตอนเที่ยง กุ้งกิ้งกินอาหาร ข้าว ขนม ผลไม้ หม่ำจนอิ่มแป้ แสนอร่อย เสร็จแล้วค่อยเก็บขยะทิ้งถังใหญ่ ขยะถังขยะพี่จิงโจ้ก็มีเห็นไหมคะ พี่กุ้งกิ้งเป็นไงคะ ทิ้งขยะลงถังด้วยน้องๆอย่าลืมทิ้งขยะลงถังนะคะ เที่ยวสวนสัตว์วันนี้สนุกจริง หนูน้อยกุ้งกิ้งเจอสัตว์มากมาย ถึงเวลาต้องกลับแล้วล่ะ ไปก่อนนะเพื่อนสัตว์จ๋า วันหน้าจะมาใหม่ บ๊ายบายค่ะ ที่เราได้ฟังนะคะนิทานนะคะ เรื่องกุ้งกิ้งไปสวนสัตว์นะคะ ก็จะทำให้น้องๆนะคะ ได้นะฝึกการดูแล้วก็การเล่านิทานไปในตัวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คุณครูทิพย์นะคะ ได้ผลิตผลงานต่อไปค่ะ